สวัสดีครับอยู่พี่อาร์มครับวันนี้ไม่ได้มาทำ100 วันแต่อย่างใดและนี่ก็คือคลิปสอนมือใหม่ขุดเหล็กและเพชรครับถ้าเป็นมือเก่าๆเนี่ยพี่อาร์มไม่ห่วงนะขุดกันเป็นอยู่แล้วล่ะรู้อยู่แล้วว่าขุดยังไงแต่ถ้ามือใหม่เนี่ยการขุดเหล็กขุดเพชรนี่มันก็จะลำบากหน่อยนะครับเพราะว่ามือใหม่ก็จะยังไม่รู้ว่าเราควรขุดที่ไหนขุดยังไงเนาะหลักการง่ายๆก่อนถ้าเราไปเจอยอดเขาที่ด้านบนเนี่ยมันเป็นหินนะครับสีเทาๆอย่างนั้นนะเราขึ้นไปบนยอดเขาเลยเจอเหล็กแน่นอนตั้งแต่ day one ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องสืบหรือไม่ก็หาถ้ำไม่ว่าจะเป็นถ้ำในภูเขาหรือถ้ำใต้น้ำนะครับได้หมดเลยแต่ถ้ำใต้น้ำนี่จะดีหน่อยนะมันจะตึงกว่านะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่มีภูเขาไม่มีอะไรเลยทำยังไงมาเดี๋ยวพยายามพาไปขุดเหล็กให้ดูไม่ยากไม่ยากไม่ยากมันมีหลักการของมันอยู่นะครับเอาล่ะมาถึงไม่ต้องคิดมากเอาชีวิตรอดกันก่อน ก่อนจะขุดเหล็กเอาชีวิตรอดกันก่อนมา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 เอาชีวิตรอดกันก่อนครับสิ่งที่เราต้องทำอันดับแรกพลั่ว pickaxe ขุดมันลงไปครับไปเอาอุปกรณ์หินมาก่อนเครื่องมือไม้เนี่ยมันไม่ค่อยดีนะโอเคทีนี้ก็ทำเป็นเครื่องมือหิน มาครับ pickaxe หินมาแล้วก่อนจะเป็น pickaxe เหล็กก็เป็น pickaxe หินก่อนเหล็กหินแล้วก็เพชรครับเราจะใช้เวลานี้ในการฟาร์มไม้นะครับเอาไม้มาเยอะๆเลยฟาร์มไม้ฟาร์มถ่านทำคบเพลิงทำบันไดนั่นเองนะครับผมซึ่งการที่เราจะทำถ่านได้เนี่ยเราก็ต้องมีเตานะแฟบ furnace มา1 unit ออกมาก่อนแล้วก็ขวานครับผมเราต้องการไม้ครับเพื่อที่จะทำบันไดในการขุดลงไปนั่นเองเก็บไม้มาเยอะครับอันนี้พี่อาร์มก็ลงเป็น add-on ตัดต้นไม้ทีเดียวแตกนะโอ้ไม้เบิ่มๆครับไม้เบิ่มๆถ้าเราเจอกงเจอแกะอะไรฆ่าเลยนะครับเราต้องการอาหารเพราะเราจะลงไปอยู่ในเหมืองนี่หลายวันอยู่นะมาเอาไม้วางลงไปแบบนี้มันจะกลายเป็นถ่านโอเคได้ถ่านมาปุ๊บเอาออกมาทำเป็นนี่แคมป์ไฟวางแคมป์ไฟลงไปเราจะทำกับข้าวด้วยแคมป์ไฟนะนั่นไงแกะดำแกะดำกับแกะเทาปาดหาย วางเนื้อกงเนื้อแกะลงไปครับพร้อมแล้วล่ะพร้อมที่จะลงไปข้างล่างแล้วมาดูกันซิว่าตอนนี้เราสามารถทำอะไรได้แล้วบ้าง plank เอา stick มาเยอะๆครับแล้วก็บันได ทำอีกเอาบันไดมาอีกเราจะลงไปลึกมากนะครับลงไปข้างล่างดีกว่าครับเราจะลงมาอยู่กันในนี้กันปิดปากถ้ำให้เรียบร้อยเอาไปแต่สิ่งที่จำเป็นอาทิเช่นอาหารไม้ต่างๆโต๊ะครับเอาไปด้วยแล้วเราก็ลุยกันเลยครับไปขุด เหล็กกันดีกว่าเป้าหมายของเราก็คือ Y16 นะครับแต่ตอนนี้เราอยู่ Y105 เพราะฉะนั้นเราจะขุดกันอีกนานขุดกันต่อไปตอนแรกว่าจะไม่ขุดตรงนี้นะเนี่ยเพราะว่ามันอยู่ลึกเกินไปนะครับขุดลงไป100 กว่าชั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องสนุกแล้วระหว่างที่ขุดนี่ก็วางบันไดด้วยนะจะได้ขึ้นลงสะดวกนะครับแต่พี่ยามจะขุดลงไปแบบนี้นะครับเป็นชาร์ปเป็นปล่อง2ช่องแบบนี้ อู้นี่ไงเจอเหล็กละเอาเพราะฉะนั้นคลิปนี้จบได้ครับ <laughs> <laughs> ไม่ใช่ จะจบอะไรไว้ขนาดนั้น อันนี้ไม่นับ อันนี้ไม่นับ อันนี้บือบือบือ อันนี้บือ อันนี้ถือว่าไม่เคยเจอนะ บือบือมันไปลืมมันไปว่าเคยเจอนะครับ ตรงนี้นะ แต่ว่าพี่อาร์มก็จะเอาไปใช้งานนั่นแหละ มันจะจบคลิปได้ยังไงครับ ยังไม่ทันอะไรเลยครับ เผาเหล็กกันดีกว่า เอา pickaxe เหล็กมาใช้เลยครับ ไม่จำเป็นต้องกลัวเปลืองกลัวอะไรครับ เราจะเจอเหล็กอีกเยอะครับ เบิ่มเบิ่มครับ ไม่ต้องห่วง อู้เดี๋ยวก่อน พี่อาร์มเจอถ้ำแฮะ ตรงนี้ไม่ใช่จุดที่เราอยากจะเจอเท่าไหร่ เพราะอะไร เพราะว่าเราต้องการทำคลิปขุดเหล็กครับ เราไม่ได้ต้องการเจอเหล็กในถ้ำแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยก็จะถือว่าบือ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 ลืมมันไปลืมมันไปลืมมันไปว่าเคยมีถ้ำเราไม่ได้ต้องการหาเหล็กในถ้ำเราต้องการหาเหล็กแบบว่าขุดเหล็กแบบตรงๆเลยนะครับ แต่จริงๆอ่ะถ้าเกิดใครเจอถ้ำถือว่าโอเคนะ มันโอเคมากเลยนะครับ เพราะว่าถ้ำเนี่ยจะเจอเหล็กได้ง่ายนะ แล้วก็ถ้ำที่เจอเหล็กได้ง่ายที่สุดเลยก็คือถ้ำใต้น้ำนะครับ อันนั้นน่ะเจอเหล็กแบบว่าเบิ่มๆแน่นอนเผลอๆเจอเพชรเบิ่มๆด้วย พี่อาร์มก็จะขุดแบบหลบๆถ้ำไปนะครับ โอ้โหหลบยังไงครับ <laughs> หลบยังไงก่อน โอ้โห ได้ไปทางนี้ก็ได้ ตรงนี้น่าจะพ้นเขตถ้ำแล้วนะครับ เราก็จะขุดลงไปจนถึงกว่าจะถึง Y16 นะครับ ก็วางไฟเป็นระยะระยะไว้ครับ ให้มันสว่างสว่างไว้ และแล้วเราก็มาถึง Y16 ครับ ตรงนี้แหละเป็นที่ที่เราจะขุดหาแบบจริงจังละ ทีนี้สิ่งที่พี่อาร์มทำต่อก็คือหาขอบชั้งครับ ขอบชั้งก็คือเห็นไอ้เลขหน้ากับเลขหลังไหม มันจะต้องเป็นเลขที่หาร 16 ลงตัวครับ เพราะฉะนั้นขอบชั้งที่ใกล้ที่สุดนะจุดนี้นะ ก็น่าจะอยู่ที่ไม่ 36 ก็ 52 เพราะฉะนั้นพี่อาร์มจะไปที่ 52 นี้ 52 หนึ่งอันละ มันก็จะเป็นพื้นที่ 52 52 นั่นเองเนาะ หาร 16 ลงตัวนะครับ นั่นก็คือขอบชั้ง นี่คือขอบชั้งจุดแรกปักลงไป ทีนี้ขอบชั้งจุดที่ 2 ก็คือไปทางนู้นอีก 16 นะครับ จาก 52 52 ก็จะเหลือ 36 อ่ะ เอาฝั่งใดฝั่งหนึ่งให้เหลือ 36 ก่อนครับ ตรงนี้เป็น gravel ไม่มีปัญหา ขุดไปขุดมานี้ pickaxe เหล็กเราจะแตกแล้วนะครับ ถึง 36 แล้ว นี่คือขอบชั้งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อยู่ตรงนี้ ทีนี้จะขุดไปฝั่งไหนครับ จะไปทางขวาหรือทางซ้ายแล้วแต่เลยแต่พี่อาร์มเลือกทางขวา ขวาร้ายซ้ายดีครับ เราไปทางร้ายก่อน พี่อาร์มจะขุดไปอีก 16 นะ เพราะฉะนั้นจาก 52 ใช่ไหมมันบวก 16 ก็จะเป็น 68 นะครับ ขุดเข้าไปเลย จริง ๆ มันมีวิธีนอนขุดด้วยนะ แต่ว่าช่างมันไม่เป็นไร ยังไม่ต้องไปพูดถึงมันนะตอนนี้นะ เอาขุดธรรมดาก่อนนะครับเซียนๆแล้วค่อยนอนขุด แต่ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยไม่ต้องนอนขุดก็ได้ ขุดตรงๆแบบนี้ก็ได้ 52 บวก 16 เป็น 68 ใช่ไหมล่ะ ไปครับตำแหน่ง 68 ครับ ซึ่งมันก็อยู่ตรงนี้ โอเค นี่คือ 68 pickaxe เหล็กจะหมดแฮะ ไปเอา pickaxe เหล็กดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆเราย้าย station ไปข้างล่างเลยครับ เอาอะไรลงไปไหม ไม่มี ไม่จำเป็นอะไรทั้งสิ้น ไปครับ กระโดดลงไป อย่าโดดเพลินนะ ตกตายนะครับผมทำเป็น station กันตรงนี้ โต๊ะครับ Furnace ที่เก็บของวางมันลงไปอะไรไม่ได้ใช้ครับเอาวางไปให้หมดในนี้เอาล่ะเราขุดไปทางนู้นเสร็จแล้วใช่ไหม ขุดไปทางนี้บ้างครับ มาทางนี้บ้างขุดไป16ครับแล้วก็เวลาขุดนะให้ขุดห่างๆแบบนี้นะ มันจะขุดไวกว่านะครับนิดนึง นิดนึงจริงๆ แทบไม่มีผลอะไรกับชีวิตเลยตรงนี้มันจะต้องได้เท่าไหร่68เนาะ ปักไว้ครับเป็นขอบชั้งเนาะ แล้วก็ เราจะขุดแบบนี้นะ1 2ขุดนะครับ ขุดเลย1 2ขุด ทุกๆ2บล็อกเราจะขุดไปทางนี้นะครับโอ้โหได้ลาพิษครับขอบคุณมากครับ แต่มันไม่ใช่เป้าหมายของเราตอนนี้ไงเป้าหมายของเราคือเหล็กครับเราต้องหาเหล็กให้เจอครับขุดไปเรื่อยๆจนมันทะลุเห็นแสงเห็นแสงแบบนี้คือโอเคละเพราะว่ามันทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับทะลุมาฝั่งนี้ละ ตรงกลางนี่ก็ปักท็อตไว้ด้วยนะครับกันม็อบเกิดนะแล้วเราก็ขุดต่อครับเราจะขุดแบบก้างปลาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับนี่คือวิธีที่ เกือบจะดีที่สุดละ ที่ผู้เล่น Minecraft ทั่วโลกให้การยอมรับนะครับการขุดแบบก้างปลานั่นเองมันจะดีกว่านี้นะครับถ้าเกิดเรานอนมาเราหมอบขุดนะแต่ว่าพี่อาร์มจะยังไม่พูดเรื่องหมอบขุดตอนนี้เอาขุดแบบธรรมดาก่อนครับเพราะว่าคลิปนี้เป็นสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะสำหรับมือที่แบบฉมังแล้วก็เขาจะไม่ต้องมาดูคลิปนี้แล้วล่ะเพราะเขารู้วิธีขุดแร่ทุกอย่างทุกชนิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่อันนี้เนี่ยพยายามทำเพื่อมือใหม่ อ่ะปักลงไปครับเมื่อไหร่จะเจอครับจะเจอกี่โมงครับเดี๋ยวก่อนจะเจอกี่โมงโอ้โหเจอถ่านครับเจอถ่านเจอ lapis chunk นี้ไม่น่ามีเหล็กแฮะอ้าวเจอแล้วนี่นาเหล็กบอกว่าไม่เจอก็เจอ <laughs> นึกจะเจอก็เจออย่างเงี้ยเหรอ อ่ะขุดไป1 2ได้แค่3มั้งอ่ะ3อันก็ยังดีจริงเปล่า3อันจริงเปล่า จริงครับมันไปดันไปอยู่กับไอ้เนี่ยนะครับถ่านนะครับโอเคเราเจอที่ชั้งนี้แล้วนะครับถ้าเป็นปกติพี่ยามจะย้ายชั้งนะย้ายชั้งยังไงก็คือขุดไปทางเนี้ยอีก16อันเนี้ยเป็นความเชื่อส่วนตัวพี่อาร์มมีความรู้สึกว่าเหล็กอะไรพวกเนี้ยหรือแม้แต่กระทั่งเพชรนะครับมันจะเกิดชั้งละ1จุด1กระจุกเท่านั้นนะอันนี้เป็นความรู้สึกของพี่อาร์มนะจาก68มันก็จะบวก16ก็จะเป็น84ขอบชั้งคือ84ตรงนี้อ่ะแล้วขุดไปให้สุดทางไม่ใช่สุดทางสุดมือโอเคประมาณสุดมือมันก็จะประมาณนี้เจอไม่เจอไม่รู้ช่างมันก่อนทีนี้ก็ขุดไปครับไม่ใช่สิ มันเริ่มชั้งใหม่แล้วใช่ไหมล่ะ เราก็จะเริ่มขุดจากตรงนี้ เพราะเรามีความเชื่อว่า มันจะไม่เกิดซ้ำชั้งนะครับเราก็จะขึ้นไปจนถึง36นั่นเอง pickaxe เหล็กจะแตกแล้วครับแต่เราก็ได้เหล็กมาเพิ่มนะก็ถือว่า pickaxe เหล็กอันนี้ก็ถือว่าคุ้ม36อยู่ตรงนี้แล้วขุดกลับไป เจอละไปทำ pickaxe มาอีกครับเอามา2อันเลยก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องไปขุดเพชรอีกนะครับทีนี้ก็ไปขุดต่อเริ่มจาก chunk นี้เนาะ ขุดไปครับวิธีขุดแบบสุดมือ ขุดไปถึง 84 โอ้เจอทองด้วยครับผม ขอบ chunk อยู่นี่อ่ะขุดไปให้สุดๆมือนิดนึง เอื้อมไปครับเอื้อมไป ถ้าเจอก็เจอไม่เจอไม่เป็นไรถือว่านี่ไง เจอจริงๆด้วยขอบ chunk โอเค มันอยู่ chunk นี้เนาะอุ้ยนี่โอ้โหเกิดซ้อน chunk นะเนี่ย เพราะว่า มันคือ chunk ฝั่งซ้ายนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราขุดมาจากฝั่งขวาใช่ไหมมันเกิด chunk ฝั่งซ้ายนะ ซ้อน chunk นะเนี่ย พอเจอ1จุดแล้วก็เจอ1จุดนะครับ เจอขอบ chunk พอดีเลยอ่ะมีกี่อัน1 2 3 8 9โอ้10อันเลยเหรอ10 12 18 19อ๋อไม่ได้ซ้อน chunk มันอยู่ chunk ขวามือฝั่งนี้นะครับโอ้20อันเหรอ20โอ้โห20ไม่พอแล้วได้ทองตรงนี้อีก เอาหมดครับนาทีเนี้ยอันนี้มันเกิด chunk ฝั่งนี้เนาะเพราะฉะนั้น chunk ฝั่งเนี้ยเรายังไม่รู้ว่ามันจะเกิดไหมนะครับอันนี้คือข้อดีของการขุดออกมาให้สุดมือนะขอบ chunk อ่ะพี่อาร์มชอบมากเลยขุดขอบ chunk เนี่ยมันเป็นความเชื่อนะครับจริงๆอ่ะมันไม่มีทฤษฎีรองรับนะว่าการขุดขอบ chunk มันจะดีอ่ะแต่ว่าพี่อาร์มมาเจอบ่อยเนี่ยขอบ chunk อีกแล้วเห็นไหมคราวนี้เป็นขอบ chunk ฝั่งขวานะครับเพราะฉะนั้น chunk ฝั่งซ้ายเนี่ยเราน่าจะลองเสี่ยงขุดดูนะเนี่ยไอ้ฝั่งเนี้ยอาจจะเจออีกนะครับไม่แน่เหมือนกันเอาล่ะตรงนี้เราต้องไป52ขุดเข้าไปครับขุดให้สุดมือครับใช้เทคนิคขุดสุดมืออ่ะ chunk 52มันอยู่ฝั่งไหนมันอยู่ฝั่งซ้ายนะมันเอียงมาซ้ายนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ขุดมาอันนี้จะได้เท่าไหร่มาดูกัน1 2 5 8อันนี้ได้9อันครับคือขนาดปกติมันจะต้องได้ประมาณ 8-9 อันนะไอ้ที่พี่อาร์มเจอเมื่อกี้20 อันนั่นก็คือบ้าบอนะครับขุดเหล็กกันจนพรุนแล้วเดี๋ยวเราไปขุดเพชรกันบ้างนะครับเป้าหมายของเรานะครับก็คือ y -59 ครับซึ่งตอนนี้พี่อาร์มอยู่ที่ y 10นะครับพี่อาร์มก็ต้องลงไปอีก69 ชั้นมาได้สักระยะหนึ่งก็วาง torch แบบเดิมครับถามว่าทำไมต้องเป็นลบ59เพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่อยู่เหนือบล็อก bedrock นะครับเราจะขุดไม่เจอ bedrock นั่นเองแล้วก็ธรรมชาติของเพชรนะครับยิ่งอยู่ลึกยิ่งหนาแน่นนะแต่ว่ามันก็แล้วแต่คนนะครับบางคนก็ขุดที่58แต่อย่างสมัยก่อนใช่ไหมอย่างสมัยก่อนพี่อาร์มก็ขุดที่54 y -54 พี่อาร์มก็ ขุดหาเพชรละแต่วันนี้เนี่ยลงไป59เลยครับลบ59ไปเลยโอ้ตรงนี้มีทองนะครับเอาทองมาด้วยดีกว่าไม่รู้ว่าไปทำไมเอาไปก่อนอุตส่าห์เจอแล้วก็ขุดเขาหน่อยแล้วกันนะขุดมาไม่นานนะครับก็จะถึงลบ59แล้วตอนนี้อยู่ที่ลบ27เฮ้ยเดี๋ยวก่อนข้างล่าง deep dark เหรอโอ้โหเจอ deep dark ครับ เดี๋ยวโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวก่อนไม่อยากเจอ Warden คือ Warden เนี่ยมันสามารถยิง shockwave ทะลุบล็อกได้นะครับเราไม่สามารถที่จะหนีเขาได้แน่นอนเพราะฉะนั้นหลบ deep dark biome พวกนี้ไปดีกว่าตอนนี้พี่อาร์มอยู่ที่48 51ใช่ไหมถ้าเกิดเดินลงไปมันจะไปสุดขอบ chunk เดี๋ยวพี่อาร์มหาขอบ chunk ก่อน 52เฮ้ยไม่เร็วนะ52 52นี่คือขอบ chunk เลยนะเนี่ยงั้นเราก็ขุดตรงๆไปแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวติดบันไดนิดนึงโอ้โหบันไดพอไหมเนี่ยน่าจะพออยู่นะเพราะเราคำนวณมาเป็นอย่างดีนะครับว่าต้องใช้ประมาณนั้นประมาณนี้ มาตรงที่เก็บของเราพอดีเลยเอาเหล็กไปโอเคเราหนี deep dark มาทางนี้เนาะไม่รู้หนีพ้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองขุดลงไปก่อนนะ ตรงนี้คือ chunk ขอบ chunk เดี๋ยวเราจะขุดลงไปแบบนี้ โอเค คือนิดเดียวอ่ะจะถึง-59แล้วอ่ะมาเจอ deep dark biome ก่อนนะครับหลบเขานิดนึงแล้วกันนะเผื่อเราขุดแล้วมันเสียงดังไงแล้วไปรบกวนตัวเซนเซอร์ Warden เขาออกมานี่เราก็จะงานหยาบนะครับเราไม่ได้ทำคลิปสู้ Warden นะ อันนี้คือคลิปสอนขุดแร่ขุดเหล็กขุดเพชรเพราะฉะนั้นยังไม่ต้องทำคลิปสอนสู้ Warden จริงๆก็ไม่ต้องสอนสู้ก็ได้นะเพราะทุกคนก็สู้เป็นอยู่แล้วนะครับอ่ะวางลงไปกินแอปเปิลสักเล็กน้อยถึงปานกลาง กินยังไงเล็กน้อยถึงปานกลาง อุ้ยเจอ ขอบ chunk พอดีเลยปะเนี่ยอ๋อขอบ chunk อยู่ตรงนี้ใช่ไหม โอเค เจอเพชรเฉยเลยครับเพราะฉะนั้นจบคลิปได้ครับจะบ้าเหรอ <laughs> ก็ทำคลิปสอนขุดแร่เหล็กขุดเพชรใช่ไหมพอเจอทั้งเพชรเจอทั้งเหล็กแล้วมันก็จบคลิปได้แล้วไงใช่ปะไม่ใช่มันจะจบอะไรเร็วขนาดนั้นล่ะอ่ะอย่างที่พี่อาร์บอกล้อขอบ chunk อะครับมันมีโอกาสเจอนะแต่อย่างที่บอกว่ามันคือความเชื่อส่วนบุคคลนะการล้อขอบ chunk เนี่ยเราอาจจะเจอหรือไม่เจอก็ได้นะครับได้เพชรกี่เม็ด1 3อุ้ยเยอะเยอะเยอะ5 9เหรอ8 9โอเคยอดเยี่ยมครับเพราะฉะนั้นเพื่อความง่ายนะเพื่อความง่ายพี่อาร์มก็เราทำ pickaxe เพชรไปเลยดีกว่าเราก็จะขุดได้ไวขึ้นนะไป-59ครับ-59ถึงแล้วและนี่คือขอบ chunk ทีนี้เราจะขุดไปฝั่งไหนไปซ้ายหรือไปขวาหรือไปหน้าหรือไปหลังแล้วแต่เลยมันคือขอบ chunk ตรงนี้นะครับพี่อาร์มจะขุดไปฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนู้น โอ้ จบคลิปได้ยังแบบนี้จบคลิปได้ยังครับเจออีกแล้วเจอที่เท่าไหร่52 54จะมีกี่อันเดี๋ยวดูก่อน1เอาอันเดียวอันเดียวอันเดียวโอเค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 อ่ะ52ไปฝั่งนู้นครับบวก16ก็จะเป็น68ใช้วิธีขุดแบบสุดมือ เอาเจอเหล็กด้วยไม่รู้จะเอาเหล็กไปทำอะไรละเพราะตอนนี้คือสอนขุดเพชรแล้วนะครับนี่คือ68ครับ chunk อยู่ตรงนี้ขอบ chunk อยู่ตรงนี้ mark เอาไว้ก่อนจากนั้นพี่ยามจะขุดไปทางนี้52 53 54ก็68เหมือนกันมันก็จะเป็น68 68นะครับ52บวก16ก็เป็น68ไล่ chunk ไล่ขอบ chunk ก่อนส่วนการขุดแบบก้างปลา2ขุด1ค่อยว่ากันขอพิจารณาขอบ chunk ก่อนครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดใครขุดไปนานๆแล้วไม่เจอเพชรสักทีเนี่ยพี่อาร์มแนะนำว่าอาจจะต้องขุดข้างบนแบบนี้นะ อาจจะต้องเลาะข้างบนแบบนี้ด้วยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเอาไว้ก่อนในกรณีที่มันแบบไม่เจอจริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าการขุดขึ้นไปตรงนี้ใช่ไหมมันก็เพิ่มโอกาสในการเจออีกใช่ไหมครับ1 2 3 4กี่ด้าน1 2 3อีก3ด้านขุด1บล็อกมองเห็นอีก3ด้านอะไรเงี้ยมันก็คุ้มไงตั้งแต่ขุดมานี้ยังไม่เจอเพชรเลยเนี่ยใช่ไหมเจอแค่อันเดียวนะครับก็คือตอนที่ขุดขยาย chunk นั่นแหละหลังจากนั้นก็เงียบครับ เงียบยาวๆเลยครับ เงียบอีกแล้วครับ ไม่มีอีกแล้วครับ ทีนี้เราต้องตัดสินใจแล้วครับว่าเราจะขยายขอบ chunk ไปฝั่งนู้นไหม หรือยังไงดี หรือจะลองขุดก้างปลาดู กลับไปที่ตอนที่เราเจอเพชรก็คือเราเจอตรงนี้ใช่ไหมล่ะ ทีนี้ก็ต้องมาตัดสินใจครับ แต่สำหรับพี่อาร์มนะตอนนี้นะพี่อาร์มคิดว่าอยากจะขุดก้างปลามากกว่านะครับ ขอบ chunk อยู่นี่ใช่ไหม ขุดแบบก้างปลาก็1 2ขุดนะครับ พี่อาร์มว่าตรงนี้ไม่เจอหรอก เพราะว่าเราเจอไปแล้วนะครับ ตรงนี้นั่นเองนะ เพชรตรงนี้อาจจะไม่มี แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ลองขุดกันก่อนดูว่าจะเป็นยังไง มีก็มี ไม่มีก็ไม่มี ไม่มี ทีนี้ก็1 2 1 2ขุด ไม่มี ค่อยๆไล่ไปครับ1 2ขุด จะเจอไหมเนี่ย นี่ก็ไม่เจอ ไม่เจอ1 2ขุด ไม่เจอ เฮ้ย ไม่เจอมานานแล้วนะเนี่ย นานเกินไปละ52 52ครับ แล้วฝั่งนู้น52 68มันไม่ได้ขอบ chunk นี่ มันต้องเป็นเท่าไหร่0 16 32 48 64อ้าว มั่วครับ มั่ว chunk เดี๋ยวก่อน อันไหนมันใกล้48 64ไป48ก่อน มั่วครับ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ผิด บื้อลืมไปให้หมด อันนี้ไม่มี อันนี้ถือว่าไม่เคยเกิดขึ้น แต่ติดไว้ก่อน ติดไว้ก่อน ให้เขารู้ว่าตรงนี้เราเป็น station เรา ทำกว้างๆหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวหลงทางเอาใหม่อันนี้มั่วนะ มั่ว chunk มั่วมากเลยเนี่ย โคตรมั่วเอาใหม่ set zero 48 48เอาพยายามจะขุดขึ้นไปอีก16มันก็คือ48 64นะครับ โอ้โห แก้กันยาวครับ แต่มันก็แค่สลับ chunk แหละนะ คืออย่างที่พี่อาร์มบอกนะครับว่าพี่อาร์มมีความเชื่อว่าการขุดแถวๆขอบ chunk เนี่ยมันจะเจอแร่เยอะ อย่างน้อยถ้ามันไม่เจอเพชรต้องเจออย่างอื่นบ้างครับ แต่นี่เราไม่เจออะไรเลย มันผิดปกติ เพราะว่าพี่อาร์มไม่ได้ขุดขอบ chunk นี่ไง เจอละเจอเหล็ก มันต้องเจอแร่บ้างครับ การขุดขอบ chunk อ่ะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นข้อมูลแบบ official ทางการประกาศมาว่ามันเป็นแบบนั้นแบบนี้ใช่ไหม แต่พี่อาร์มอ่ะขุดขอบ chunk มันต้องเจอแร่อะไรบ้างอ่ะ ลาพง lapis โน่นนี่นั่นต้องมีอ่ะครับ ไม่ใช่ว่าแบบกวงโบขนาดนี้ อ่ะ ตรงนั้นเท่าไหร่64ใช่ไหม ไม่ใช่ นี่48ลบ16มันก็จะไปอยู่ที่32เนี่ย chunk จริงๆแล้วเนี่ย บวกเลขผิดครับ ตอนแรกพี่อาร์มไปบวกอะไร16บวก16เป็น36 36บวก16เป็น52มันถึงเป็นที่มาของ chunk มั่วนั่นไง คราวนี้แหละไม่เงียบละ เราเจอเหล็กแล้วนะครับ1จุด นี่คืออีกจุดหนึ่งนี่คือขอบนะ ขอบของ chunk เนี่ยมันต้องเจอเนี่ย มันขอบมันต้องเจอบ้างเนี่ย อย่างเงี้ยครับ เราเจอเป็น redstone นะ ยาวๆไปครับ ขุดไปอีก16จาก64ก็จะเป็น48ครับ ตัวเลขมันต้องแบบนี้ครับ ไม่ใช่อะไร52 56อะไร นับเลขผิดนี่คือขอบ chunk แน่นอนมันต้องเจออะไรบ้างเนี่ยเจออีกละเจอทองมันต้องเจอครับไม่เจอไม่ได้หรอกเราเล่น Minecraft มาตั้งกี่ปีแล้วครับใช้วิธีขุดแบบนี้มาตั้งกี่ครั้งมันต้องเจอครับอ่ะ48อยู่ตรงนี้นะครับปักเอาไว้ขุดย้อนกลับไปก็ได้นะนี่อ่ะมันต้องเจอ redstone มันต้องเจอครับ แล้วถ้าเราเจอแร่พวกนี้บ่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็เจอเพชรครับมันไม่ใช่เป็นอะไรที่หายากขนาดนั้นเราจะไปปักไฟอีกทีก็36นะครับไม่ใช่36ดิ32เนี่ยชอบบวกเลขผิดแล้วเดี๋ยวเรื่องจะขุดก้างปงก้างปลานี่ไง นี่ไง2ไง4โอ้4เจอเหล็กอีกต่างหากอยู่ติดกับเหล็กเลยเหรอเนี่ยมันต้องเจอครับมันไม่เจอไม่ได้หรอกเราขุดก้างปลากันขนาดเนี้ยขุดแร่ไม่ยากครับกลายเป็นว่านับเลขผิดเนี่ยแหละเอามาเลย1 2 3 4ถือว่าโอเคไม่แย่ยาวๆไปจะเป็น48 48นะครับเราก็ค่อยไปวางไฟตรงนั้นอีก1จุดนะเป็นขอบชั้งนะครับ เราวางไว้แล้วคือตรงนี้คือ station ของเราถ้าเราขุดทะลุมาซะเราเจอ redstone ข้างเตาเผาพอดี ขุดออกไปเลยนั่นแหละมันต้องเป็นอย่างนี้ครับ chunk ที่ถูกต้องอ่ะ chunk ที่จริงใจมันต้องอย่างนี้ไม่ใช่ขุดโอ้โหขุดตั้งนานไม่ได้อะไรเลยนั้นมันไม่ใช่ละแต่ที่มันยากนะเพราะพี่อาร์มนับเลขผิดโทษใครไม่ได้ครับนอกจากโทษตัวเองนี่ไงเจอ lapis อีกแล้วเนี่ยมันต้องเจอบ้างอะครับขอบ chunk อ่ะมันจะไม่เงียบนะ เหล็กอีกละโอเค มันจะไม่เหงาอ่ะมันจะมีของเรื่อยๆครับเป้าหมายเราตอนนี้คือ32 32เจออีกแล้วครับขอบ chunk มีเรื่อยๆเราไม่รู้ว่าจะเจอแร่อะไรหรอกถ้าขุดขอบ chunk นะแต่มันจะเจอเรื่อยๆครับพอเราได้ขอบ chunk แล้วเราค่อยไล่ก้างปลาเป้าหมายต่อไปคือ48 32เจอตรงนี้พอดีจุดที่เราเคยขุดได้เวลาก้างปลาหรือยังครับเราไปลุยก้างปลากันเดี๋ยวครับ1 2ขุดครับ นี่ไงเจอแล้วเป็นการขยาย chunk มาใช่ไหม มันไม่ใช่ขยาย chunk หรอกมันเป็น chunk ที่เราขุดไว้รออยู่แล้วนะครับแล้วเราก็2 1 2 1ถ้ามันไม่เจอ chunk นี้มันก็ต้องเจอ chunk นั้นถ้ามันไม่เจอ chunk นั้นมันก็จะเจออีก chunk หนึ่งครับมันมีเท่านี้แต่ดูก่อนว่าจะได้กี่อันพี่อาร์มว่าตรงนี้น่าจะมี2อันก็หรูละ3เหรอ4ก็ถือว่าคุ้มอยู่1 2 3 4ถ้ามี fortune เนี่ยก็จะได้แร่แบบว่าเบิ่มๆกว่านี้เนาะ โอเคครับผมแล้วนี่ก็คือการขุดแร่เนาะสำหรับพี่อาร์มแล้วพี่อาร์มก็จะใช้สไตล์การขุดแบบนี้นะครับไม่มีอะไรไปมากกว่านี้นะครับประมาณนี้เดี๋ยวพี่อาร์มเข้า game mode นะนี่เราก็ขุดกันลงมาใช่ไหมครับจำได้ไหมขุดกันลงมาแล้วก็หนีถ้ำนะเพื่อที่จะลงไปที่ Y16 Y16 เสร็จปุ๊บพี่อาร์มก็ขุดแร่ใช่ไหมขุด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 ได้เหล็กได้อะไรมาลงมาข้างล่างครับ แล้วทำไม ซอมบี้มันเกิดเยอะจังครับทำไมม็อบมันเกิดเยอะอะไรขนาดนี้ ไม่เป็นไรไม่ว่ากันเราก็ขุดหลบใช่ไหมเราขุดหลบ deep dark มาข้างล่างใช่ไหมครับ แล้วพี่อาร์มก็มาปัก chunk ผิดตรงนี้แล้วก็ไปขุดผิดตรงนี้ขุดมั่วเลย แทบไม่เจออะไรเลยนะครับ แต่พอเรารู้ตัวแล้วสลับ chunk ใหม่ ปักให้ถูก chunk ปุ๊บโอ้โหคราวนี้เจอแร่เบิ่มเบิ่ม เหล็กก็มาครับผมจุดตรงนี้จุดเพชรเกิด 1 จุด ตรงนี้ก็เจอเพชร2 จุด เดี๋ยวพี่อาร์มจะพาไปดูถ้ำใต้น้ำไปดูว่ามันมีเหล็กมีแร่เกิดเยอะแค่ไหน นี่นะนี่นะนี่คือใต้น้ำนะครับ ใต้น้ำนะ แล้วนี่ก็คืออันนี้ไม่ใช่ถ้ำถ้ำมันต้องแบบนี้ นี่ถ้ำใต้น้ำครับ มาดูกันว่า แร่จะเกิดเบิ่มแค่ไหน ดูครับผมดูการกระจุกตัวของมันกี่อันเนี่ยโคตรเยอะถ้ำใต้น้ำพี่อาร์มขอบอกเลยว่าถ้าใครเจอถ้ำใต้น้ำนะไม่ต้องลังเลครับที่จะลงไปสำรวจครับ เพชรก็มีดูการกระจุกดูเหล็กมันเกิดเดี๋ยว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตรงนี้ก็เกือบ20แล้วเนี่ยแค่จุดเดียวเดี๋ยวกลับไปถ้ำบกกันดีกว่าถ้ำบกเราก็คือตรงนี้เพราะว่าข้างบนเนี่ยมันเป็นภูเขา มันไม่มีน้ำนะครับมันไม่ใช่ถ้ำใต้น้ำเพราะฉะนั้นมันคือถ้ำบก ก็อย่างที่เห็นว่าถ้ำบกเนี่ยถามว่ามีเหล็กไหมมีเนี่ยมีแค่เนี้ย2อันนี้อะไรเนี่ย cobblestone อ๋อ cobblestone ที่เรามาขุดที่เราขุดหนีถ้ำอ่ะ3นี่คือความแตกต่างของถ้ำใต้น้ำและถ้ำดินธรรมดานะครับโอเคของเรานี่ก็คือวิธีขุดแร่นะครับเป็นวิธีที่โอ้เดี๋ยวก่อนแค่มาจากไหนกันเนี่ยจะปิดคลิปอยู่แล้วโอ้โหเดี๋ยวนะโอ้โอเคมันกลางคืนอยู่ขอจบคลิปดีๆหน่อยไม่เอาไม่สู้แล้วขี้เกียจโอเคครับผมเรามาปิดคลิปกับพวกซอมบี้พวกนี้ดีกว่าก่อทองซะด้วยนะและนี่ก็คือวิธีขุดแร่นะครับทั้งเหล็กและเพชรนะเป็นวิธีมาตรฐานนะใช้วิธีนี้ขุดกันทั่วโลกนะครับโอเคผมสำหรับวันนี้พี่อาร์มแคสซี minecraft ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ